ในวิดีโอนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของการทดสอบความแปรปรวนแบบสองทางกันนะครับ โครงร่างในการนำเสนอก็คือว่า หนึ่ง ผมจะพูดถึงการเกิดปฏิสัมพันธ์ก่อนนะครับ แล้วก็จะพูดถึงการทดสอบความแปรปรวนแบบสองทางโดยรวมนะครับ แล้วก็พูดถึงการทดสอบอิทธิพลหลักแบบแบ่งย่อยนะครับ ความสัมพันธ์กับความวิเคราะห์ความแตกต่างนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือเรื่องของในกรณีที่จำนวนกลุ่มตัวอย่างไม่เท่ากัน เราควรจะทำอย่างไรบ้างนะครับ การเกิดปฏิสัมพันธ์นะครับ อันดับแรกเนี่ยเราเคยพูดกันว่าเออ independent t-test ที่เราเคยเรียนกันมานะครับ หรือ one way ANOVA นะครับ ได้ทดสอบความแตกต่างจากตัวแปรต้นเพียงแค่หนึ่งตัวนะครับ หรือว่าพูดพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือปัจจัยเพียงแค่หนึ่งปัจจัยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราต้องการทดสอบผลของประเภทยาต่างๆนะครับ ที่มีต่อระดับน้ำตาลในเลือดนะครับ ปัจจัยที่ปัจจัยเดียวนะครับ ก็คือประเภทของยานะครับ หรือว่าความแตกต่างระหว่างการเรียนคณะต่างๆ เรื่องของความคิดเห็นต่อรัฐบาลนะครับ ซึ่งความการเรียนคณะต่างๆเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยเพียงปัจจัยเดียวนะครับ แต่ในบทนี้นะครับเราจะทดสอบความแตกต่างจากตัวแปรต้นสองตัวด้วยกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผลของยาและก็การควบคุมอาหารนะครับ มีผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดหรือไม่นะครับ ปัจจัยเรามีสองอย่างนะครับ คือ หนึ่ง การใช้ยากับการไม่ใช้ยานะครับ แล้วก็สองคือการควบคุมอาหารและการไม่ควบคุมอาหารนะครับ ความคิดเห็นนะครับ ความความแตกต่างเรื่องความคิดเห็นต่อรัฐบาลนะครับ โดยแบ่งแยกตามคณะและเพศนะครับ คณะและก็เพศนะครับ เป็นสองปัจจัยนะครับ ที่มีผลต่อความคิดเห็นต่อรัฐบาลนะครับ แล้วก็เมื่อมองตัวแปรต้นทั้งสองตัวพร้อมกันแล้วนะครับ จะทำให้มองรายละเอียดได้มากกว่าการเปรียบเทียบตัวแปรต้นทีละตัวสองครั้งนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ แนวโน้มการตอบรับการเป็นแฟนจากผู้หญิงนะครับ จากผู้ชายไปจีบผู้หญิงนะครับ และผู้หญิงจะ say yes หรือ say no นะครับ ก็มีผู้ชายนะครับ ปัจจัยหนึ่งนะครับ คือผู้ชายที่หน้าตาดีนะครับ เปรียบเทียบกับผู้ชายที่หน้าตาเฉยๆนะครับ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งนะครับว่าตัวผู้หญิงเนี่ยอายุต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปี หรืออายุสูงกว่า ยี่สิบห้า ปีนะครับ สมมุติว่าผมเก็บข้อมูลนะครับ ได้ดังนี้นะครับ คะแนนมากคือมีแนวโน้มตอบรับมาก คะแนนน้อย มีแนวโน้มตอบรับน้อยนะครับ เราอาจจะเห็นนะครับว่าโอเค ผู้หญิงที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีนะครับ มีแนวโน้ม ห้า แต้มนะครับ สูงกว่า ยี่สิบห้า ปี มีแนวโน้ม สี่ แต้มนะครับ ก็คืออายุต่ำกว่ามีแนวโน้มตอบรับการเป็นแฟนมากกว่านะครับ แล้วก็ผู้ชายที่หน้าตาดีนะครับ ก็จะถูกตอบรับได้สูงกว่าเช่นกันนะครับ โดยคะแนนนะครับ อาจจะออกมาในรูปของกราฟแบบนี้นะครับ ก็คือผู้ชายหน้าตาดีกับผู้ชายหน้าตาเฉยๆนะครับ อยู่ที่แกน x นะครับ แล้วก็เส้นที่แตกต่างกันเนี่ยเป็นระดับอายุของผู้หญิงนะครับ คุณก็จะเห็นนะครับกราฟสีแดงนะครับ ซึ่งเป็นของผู้หญิงสูงอายุต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีเนี่ยก็มีคะแนนสูงกว่ากราฟสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ผู้ชายหน้าตาดีนะครับ ก็จะมีกราฟสูงกว่าผู้ชายหน้าตาเฉยๆนั่นเองนะครับ เราลองมา fix นะครับตัวค่าเฉลี่ยของเอ่อค่าเฉลี่ยโดยรวมนะครับของอายุต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปี อายุของสูงกว่า ยี่สิบห้า ปีนะครับ แล้วก็ค่าเฉลี่ยโดยรวมของผู้ชายหน้าตาดี ผู้ชายหน้าตาเฉยๆนะครับ เราจะพบว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงคะแนนของเซลล์ต่างๆ โดยที่ค่าเฉลี่ยที่ขอบยังยังเป็นเช่นเดิมนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผู้ชายหน้าตาดี เจอผู้หญิงอายุต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีเนี่ยคะแนนเป็น แปด นะครับ ผู้หญิงผู้หญิงอายุต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปี ตอบรับผู้ชายหน้าตาเฉยๆ สอง แต้มนะครับ ส่วนผู้หญิงอายุสูงกว่า ยี่สิบห้า ปีนะครับ เออตอบรับต่อผู้ชายหน้าตาดีและผู้ชายหน้าตาเฉยๆพอๆกันนะครับ อาจจะออกมากราฟในรูปแบบอย่างนี้นะครับ คือกราฟไม่ได้ขนานกันแบบตะกี้นี้นะครับ หรือว่าอีกกรณีหนึ่ง กรณีนี้นี่คือว่าโอเค เจอกราฟความแตกต่างระหว่างผู้หญิงผู้หญิงอายุสูงกว่า ยี่สิบห้า ปีสูงมากนะครับ คือผู้หญิงสูงกว่า ยี่สิบห้า ปีเนี่ยตอบรับผู้ชายหน้าตาดีสูงกว่าผู้ชายหน้าตาเฉยๆนะครับ แต่ว่าผู้หญิงที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีนะครับ ยินดีที่จะรับผู้ชายหน้าตาเฉยๆเนี่ยมากกว่าผู้หญิงอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับ จากกราฟนี้ครับสังเกตไหมครับว่า แม้ความแตกต่างจากตัวแปรทีละตัวตัวตัวแปรต้นทีละตัวเนี่ยจะเหมือนกันนะครับ แต่รายละเอียดความแตกต่างภายในเซลล์อาจจะไม่เหมือนกันนะครับเราจะสังเกตเนี่ยถึงแม้ว่าความแตกต่างของตัวแปรตัวแปรต้นทีละตัวเนี่ยจะเหมือนกัน แต่กราฟออกมาได้ สาม รูปแบบ ความจริงมีมากกว่านั้นนะครับ ปฏิสัมพันธ์นะครับก็คือว่าอิทธิพลของตัวแปรหนึ่งนะครับขึ้นอยู่กับอีกตัวแปรหนึ่งนะครับ อย่างเช่นนะครับ อิทธิพลของหน้าตาของผู้ชายนะครับ ว่าหน้าตาดีหรือหน้าตาเฉยๆนะครับ ขึ้นอยู่กับอายุของผู้หญิงนะครับ อย่างด้านซ้ายนะครับคือไม่มีปฏิสัมพันธ์เส้นขนานกันนะครับ ก็คือผู้ชายดีหรือผู้ชายหน้าตาเฉยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงอายุต่ำกว่า ยี่สิบห้า หรือสูงกว่า ยี่สิบห้า ปีนะครับ ความแตกต่างนี้เท่าเทียมกันนะครับ แต่ว่าด้านขวานี่นะครับก็คือมีปฏิสัมพันธ์นะครับ อย่างกราฟตรงกลางนะครับ เราพบว่าผู้หญิงที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีนะครับ จะมีอิทธิพลเรื่องของหน้าตาสูงกว่ามากนะครับ แต่ว่าผู้หญิงที่อายุสูงกว่า ยี่สิบห้า ปีเนี่ยนะครับ เราพบว่าโอเคยังเป็นแนวราบนะครับ คือหน้าตาของผู้ชายไม่มีผลนะครับ แต่อย่างตรงนี้นะครับเออหน้าตาของผู้ชายมีผลต่อผู้หญิงอายุสูงกว่า ยี่สิบห้า ปีนะครับ มากกว่าผู้หญิงที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีนะครับ จะสังเกตนะครับกราฟจะมีปฏิสัมพันธ์กันนะครับ จะเกิดปฏิสัมพันธ์กันก็ต่อเมื่อเส้นนั้นไม่ขนานกันนะครับ อิทธิพลของตัวแปรแต่ละตัวนะครับ โดยไม่สนอีกตัวแปรหนึ่งเนี่ยเราจะเรียกว่าอิทธิพลหลักนะครับ หรือว่า main effect นะครับ แล้วก็อิทธิพลร่วมกันนะครับที่นอกเหนือจากตัวแปรแต่ละตัวนะครับ ก็เลยเราจะเรียกว่าอิทธิพลปฏิสัมพันธ์นะครับ หรืออิทธิพลร่วม interaction effect นะครับ หากในประชากรนะครับไม่มีอิทธิพลร่วมเลยนะครับ แต่เราสุ่มกลุ่มตัวอย่างออกมานะครับ สุ่มออกมาแล้วนะครับ คุณอาจจะพบอิทธิพลร่วมเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากความผิดพลาดจากการสุ่มนะครับ หรือว่า sampling error นั่นเองนะครับ ก็หมายความว่ามันแทบที่จะแทบที่จะเป็นไม่ได้เป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ที่กราฟที่ได้จากกลุ่มตัวอย่างนั้นจะขนานกันแบบไม่มีตำหนิเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องมีการทดสอบสมมติฐานนะครับของอิทธิพลร่วมว่าอิทธิพลร่วมนั้นมันแตกต่างจากศูนย์อย่างมีนัยสำคัญหรือเปล่า แตกต่างจากการขนานกันอย่างมีนัยสำคัญหรือเปล่านะครับ เพื่อที่จะเอาเหตุผลเรื่องของ sampling error ออกไปนะครับ แล้วสรุปว่าความแตกต่างนั้นเกิดขึ้นจริงนะครับ การทดสอบความแปรปรวนแบบสองทางนะครับ ในการวิเคราะห์ความแปรปรวนแบบสองทางนะครับ คุณจะพบตาราง ANOVA นะครับเป็นดังต่อไปนี้ คือมันจะมีอิทธิพลของ A นะครับ คือ main effect ของ A อิทธิพลของ B คือ main effect ของ B นะครับ แล้วก็ A คูณ B คือ interaction effect นะครับ sum of square นะครับ sum of square total เนี่ย แทนที่จะแบ่งออกเป็น สาม แบ่งออกเป็น สอง ส่วนนะครับ ใน one way ANOVA นะครับ ตอนนี้เราแบ่งออกเป็น สี่ ส่วนด้วยกันนะครับ คือ sum of square A sum of square B sum of square A times B นะครับ แล้วก็ sum of square error นะครับ โดยที่ A นะครับ ทดสอบอิทธิพลหลักของตัวแปร A นะครับ B ทดสอบอิทธิพลหลักของตัวแปร B แล้วก็ A คูณ B นะครับ คือทดสอบอิทธิพลร่วมนะครับของตัวแปร A และ B นะครับ อย่างเช่นตัวเช่นเดียวกับตัว one way ANOVA นะครับ mean square นะครับของ x นะครับก็จะเท่ากับ sum of square x หารกับ degree of freedom ของ x นะครับ x คุณก็ใส่ในแถวที่เหมาะสมนะครับ อย่างเช่น mean square of a นะครับจะเท่าเท่ากับ sum of square a หาร degree of freedom of a นั่นเองนะครับ แล้วก็ค่า f นะครับก็คือตัว mean square ตัวที่เราต้องการนะครับ หารด้วย mean square error นะครับ ดังนั้นนะครับ effect ของ A นะครับ เอฟ เอ เนี่ยจะใช้ในการหาอิทธิพลหลักของ A นะครับ โดยใช้ degree freedom of A แล้วก็ ดี เอฟ error นะครับ เป็น degree freedom ของ F distribution นะครับ เพื่อที่จะหา P ของ A นะครับ เอฟ บี นะครับ ใช้ในการหา P ของ B แล้วก็ F A คูณ B นะครับ ใช้ในการหา P ของ A คูณ B แล้ว P ทั้ง สาม ตัวเนี่ยจะไปทดสอบไปเปรียบเทียบกับค่าอัลฟาเพื่อจะดูว่าอิทธิพลหลักและอิทธิพลร่วมนั้นแตกต่างจากศูนย์อย่างมีนัยสำคัญหรือเปล่านะครับ หากอิทธิพลร่วมนะครับถึงระดับนัยสำคัญแล้วนะครับ ก็หมายความว่าอิทธิพลนะครับตัวแปรทั้งสองมีอิทธิพลร่วมกันนะครับ หมายความว่าอย่างไรนะครับ หมายความว่าอิทธิพลของ A นั้นขึ้นอยู่กับกลุ่มของ B นะครับ ความแตกต่างของ A จะมากจะน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเขาอยู่ในระดับ B อะไรนะครับ หรือว่าอิทธิพลของ B นั้นขึ้นอยู่กับกลุ่มของ A นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ อิทธิพลของหน้าตาของผู้ชายนั้นขึ้นอยู่กับอายุนะครับของผู้หญิง นะครับด้วยเหตุนี้เองนะครับ เนื่องจากว่า เกิดปฏิสัมพันธ์กันแล้ว อิทธิพลของ A ขึ้นอยู่กับกลุ่มของ B อิทธิพลของ B ขึ้นอยู่กับกลุ่มของ A นะครับ ด้วยเหตุนี้เองนะครับ เราจึงไม่ควรวิเคราะห์อิทธิพลหลักของ A และ B หากอิทธิพลร่วมถึงระดับนัยสำคัญนะครับ แต่ควรจะตรวจละเอียดขึ้นนะครับว่าแต่ละกลุ่มของ B นั้นนะครับ อิทธิพลของ A เป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ดูว่า แต่ละกลุ่มของ A นั้น อิทธิพลของ B นะครับเป็นอย่างไรบ้าง เราจะเรียกสิ่งนี้นะครับว่าการวิเคราะห์อิทธิพลหลักแยกย่อยนะครับ หรือว่า simple main effect นั่นเองนะครับ ก็คือนะครับ การวิเคราะห์นั้นนะครับ คุณจะเริ่มต้นนะครับจากการวิเคราะห์อิทธิพลร่วมของ A ของ B A และ B นะครับ ถ้าถึงระดับนัยสำคัญนะครับ เราก็จะวิเคราะห์อิทธิพลหลักแยกย่อยนะครับ ซึ่งเราจะกล่าวในภายหลังนะครับของวิดีโอนี้ ส่วนอิทธิพลหลักนะครับ ส่วนถ้าเกิดอิทธิพลร่วมไม่ถึงระดับนัยสำคัญนะครับ เราก็จะวิเคราะห์อิทธิพลหลักนะครับ ซึ่งเราก็จะดูอิทธิพลหลักของ A แล้วก็อิทธิพลหลักของ B นะครับ ก็ถ้าเกิดอิทธิพลหลักของ A ไม่ถึงระดับนัยสำคัญนะครับ ก็จบ ถ้าถึงระดับนัยสำคัญนะครับ ก็ดูจำนวนกลุ่ม ถ้ามีเพียงแค่สองกลุ่มนะครับ ก็จบ เพราะว่าเราไม่ต้องวิเคราะห์อะไรเพิ่มเติม เรารู้ว่าสองกลุ่มนี้แตกต่างกันหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเกิดมากกว่าสองกลุ่ม คุณอาจจะเปรียบเทียบรายคู่นะครับ หรือว่าทำการวิเคราะห์ล่วงหน้าอะไรก็ว่าไปนะครับ ไม่ใช่เอ่อเปรียบเทียบรายคู่หรือว่าจะเปรียบเทียบแบบซับซ้อนนะครับ ตามที่คุณต้องการ อิทธิพลหลักของ B นะครับ ก็หมายถึงระดับนัยสำคัญก็จบนะครับ ถ้าถึงระดับนัยสำคัญก็ดูจำนวนกลุ่มนะครับ ก็สองกลุ่มก็จบ มากกว่าสองกลุ่มนะครับ คุณก็เปรียบเทียบรายคู่นะครับ หรือว่าเปรียบเทียบความแตกต่างแบบซับซ้อนนั่นเอง โดยตรงนี้นะครับ คุณต้องใช้ Family Wise Error Rate นะครับ เท่ากับ จุดศูนย์ห้า นะครับ หรือระดับ อัลฟาที่คุณตั้งไว้ตั้งแต่ต้นนะครับ ตรงนี้ปรับปรุงจาก Maxwell and Delaney นะครับ ปี สองพันสี่ การคำนวณค่า F นะครับ แต่ก็คือว่ากล่าวคือ ถ้า P A คูณ B นั้นน้อยกว่า อัลฟานะครับ แล้วก็มาดู P A แล้วก็ P B แล้วนะครับ ให้ไปหา ให้ไปวิเคราะห์อิทธิพลหลักแบบแยกย่อยเพิ่มเติมเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า P ของ A คูณ B นั้นมันมากกว่า อัลฟานะครับ เราก็ดู P A แล้วก็ P B ต่อนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบว่ามันน้อยกว่า อัลฟาหรือเปล่านะครับ